สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซจะมาวาดภาพ Bandy กันค่ะ เริ่มเลยค่ะ อันดับแรกวาดโค้ง
Okay.
จากนั้นก็วาด แหลมๆตรงหลัง แล้วก็โค้ง มาเป็นหน้า แล้วก็ แล้วก็โค้งทำบักด้านหลังเหมือน สองข้างเลย แล้วก็ทำทำป่องๆที่แขน แล้วก็ทำเป็นมือของมัน ทำเป็นมือสามอัน แล้วก็ ทำให้มันป่องๆนี้ แล้วก็ทำให้มันป่องๆแบบนี้
Okay.
แล้วก็ทำให้มันป่องๆข้างนี้เลยค่ะ ทำให้มันป่องๆ แล้วก็ทำเป็นมือ แล้วก็โค้ง โค้ง
Okay.
ทำบัก ทำบอก แล้วก็ทำขา ขาเล็กๆ แล้วก็ ทำขา น้อยๆ ต้องวาดมือให้มันใหญ่ๆ ต้องวาดมือให้มันใหญ่ๆ หนึ่ง ห้าแฉก
Wow.
ทำห้าแฉก
Okay.
แล้วก็ต้องทำเป็นตา ทำปากยิ้ม วาดฟันด้วย แล้วก็ทำลาย ทำลายให้มันดูสวย
Okay.
เดี๋ยวเรามาลงสีกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ